เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะสำหรับผ่านด่าน Eternal Road Expert 4 นะ ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสำหรับคนที่ตัวมันไม่ค่อยมีนะเหมือนผมอะตัวผมไม่ค่อยมีนะครับแล้วด่านมันทำมาโหดมากนะ ตัวผมมีแค่นี้นะแต่บางตัวก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะ อ่ะ เรามาดูทีมที่ผมใช้กันก่อนเลยนะ ทีมที่ผมใช้นะในด่านที่ 4 นะ ทีมแรกนะครับ Freedom SR นะปลด limit ตัวแรกเลยนะ ยานนะเป็นเมริลราเมียสนะ แล้วก็ Freedom SR นะปลด limit ใส่คิระยามาโตะนะครับ ก็อัพ skill นะครับให้เต็มนะอย่างน้อยเนี่ย Full Burst Mode เอาให้เต็มนะครับปลดเลเวลมานะ คือ ตัวผมมีเท่านี้ครับ ก็ใส่คิระยามาโตะมานะครับ เพราะว่ามาตรง tag กับยานนะ เอ้ยตรง tag กับหุ่นนะ ก็ Triple Shift Alliance นะครับ ใส่ Limiter Off มาเป็น C Series นะครับ ATK บวก12%นะ ก็ใส่เข้ามานะครับ ก็ อันนี้เนี่ยมันได้มาจากด่าน 3 นะ ไปเล่นด่าน 3 ให้ผ่านก่อนเพื่อ drop อันนี้มานะมาช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ Strike Freedom นะครับ Strike Freedom เนี่ย ก็อัพ skill ให้เต็มให้หมดนะ ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยหรือเปล่า ผมไม่ได้ใส่อะไรใน Strike Freedom เลยนะครับเนี่ย Modify ผมไม่ได้ใส่เลยนะ ปล่อยโล่งไปเลยครับ แล้วก็ Freedom นะครับตัว UR นะ นี่ผมใส่ Limiter Off ของด่านที่ 2 นะ ใน Freedom UR นะ 2 ดาวนะครับผมก็อัพแปะ beam ไม่เต็มนะ อัพ EX แปะ beam ไม่เต็ม แล้วใส่ลุงไกมาเป็นคนขับนะครับนี่อัพแปะ beam ไม่เต็ม ใส่ลุงไกมาเป็นคนขับนะครับ แล้วก็ Red Flame นะครับ ใส่อาร์สลันมา ถ้าไม่มีอาร์สลันนะ ผมแนะนำให้ใส่นักบินที่มีฮิวเลือด เป็นตัว SSR อย่างเงี้ยแบบพี่แบบเจนะ แบบเจไหนนะเจบีไซก็ได้ เน้นที่มีนี่มีแบบเด้งเลือดนะ ผมแนะนำให้อัพเลเวลให้เต็มนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Perfect Strike นะครับ ถ้าใครไม่มี Perfect Strike นะก็ไปหาปั้นจริงๆนะ ไปหา Adapt ที่มันตรง buff ยานเราดีที่สุดนะ ถ้าใครเป็น buff ยานนะครับที่เป็น One Shot Killer หรืออะไรอย่างเงี้ย เข้าไปหาหุ่นมาให้มันตรง buff ยานเรานะ ส่วน Perfect Strike ที่ผมเอามานะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ มันมีการ Physical นะ ดีมากนะครับ การ Physical นะ 20%นะครับผม Limiter Off ผมใส่ATK 20%นะ ไอ้ Modify เนี่ย ใส่ Amuro Ray มานะที่มี buff หลบตัวนี้นะ ผมแนะนำนักบินที่มี buff หลบแล้วก็โล่นะสองตัวสองอย่างด้วยกันนะ ก็ นี่นะ buff หลบกับโล่มันจะมีอีกตัวที่มี SSR ผมมีเขาหรือเปล่านี่โอเดลบาร์เนตนะครับ มีนะครับ buff หลบกับโล่นะ หรือถ้าใครมีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่นละกันนะหรือใครมีนักบินการได้2ทีก็จะดีเลยนะ พวกนี้ใครมีนักบินการได้2ทีก็มีนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าหาใช้ Narrative นะ เพราะมันเล่นยาก Narrative ด่านนี้นะ ก็มีเท่านี้นะทีม1ยามาริราเมียสนะครับ เน้น buff ตัว damage หลักของเรานะ ยานะเน้น buff ตัว damage หลักของเราเหมือนเดิม แล้วไปหาตัวป้องกันนะครับที่ ที่ตรง buff ยานนะ แล้วก็ทีม2นะ ผมใช้เป็นเซต้านะครับ skill นะ ผมก็อัพมาเต็มหมดนะ เนี่ย ใส่ครับผมใส่ limiter off มานะครับ ใส่คามิลบิดันนะดับินของเขาเอง0ดาวนะครับ ยาไซคามิล1ดาวนะ ใครไม่มียาไซคามิลก็ไปหายา Lightning Fast หรืออะไรงี้มาก็ได้นะครับ คือ หรือใครมีติดดาวเนี่ยก็จะสบายแล้วนะครับ คือ ผมต้องใช้เท่านี้จริงๆนะ มันถึงจะพอปิดคิวฝั่งขวาได้นะ แล้วก็เซต้า3นะครับเซต้า3นะ อัพ2 skill นี้มาให้เต็มนะครับ Psycho Neutralizer นะครับแจ็คนะครับ กับ Psycho Neutralizer Funnel 2 skill นี้ผมแนะนำว่าอัพให้เต็มนะครับ แล้วก็วิงนะครับวิงแปะ beam นะครับ วิงแปะ beam อัพมาให้เต็มนะแปะ beam ใส่เอมี่มานะครับ แล้วก็เซต้า3ผมใส่ชูจิมานะครับ ใครมีนักบิน UR ก็ใส่นักบิน UR แล้วกันครับ มันจะช่วยได้เยอะนะนักบิน UR แล้วก็ Easy 8นะครับ ใส่ลุงไกอามานะครับ EX Level 3นะ Easy 8นะ EX Level 3 ใส่ลุงไกอามานะครับ ลุงไกอามี buff เดินนะ แล้วก็ ชูเอต้านะ ก็คือ Ariel UR ตัวสุดท้ายไปแปะลด defense ของผมนะ แปะลด defense นะ ใครมี น้องหงหรืออะไรก็ใส่มานะส่วน Easy 8นะครับ ไปเปิดตู้ใหม่มาเป็นตู้ ชาซาเบิลอะ ตู้ชาซาเบิลก็คือ ตู้ 0083นะ Stardust Memory ได้ชามาใช้ก็ใช้ชาแล้วกัน ไอ้ตำแหน่งเซต้าเนี่ยมันใช้ได้หลายตัวนะ มันก็จะมีไม่หลายตัวหรอกครับ มันที่แรงๆนะ ตอนนี้มันจะมีเซต้านะครับ มีซากุแดงนะซากุ UR แล้วก็ Easy 8นะ3ตัวที่แบบแรงนะ แรงเลยอ่ะ0ดาวพอทำ damage ได้นะ อ่ะ เราไปลุยกันเลยครับ คืออันนี้คือ ไอ้เล่นแบบนี้คือต้องเป๊ะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะว่าต้องเป๊ะยังไงครับพลาดจุดเดียวนะ retry เลยนะครับ ก็ อาจจะต้องเล่นซ่อมหลายจุดนะ อันนี้คือผมมาอัดครั้งแรกนะ คือผมอาจจะต้องอัดใหม่หลายทีนะ เพราะว่าแบบ พลาดนิดเดียวคือจบเลยครับ เล่นใหม่เรามาทางขวาก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาที่เซต้า P3 นะฝั่งนี้เดินเข้ามานะ แปะ เพิ่ม special ไปก่อนนะครับ แปะไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ aerial นะครับ เราแปะไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เราแปะ ลด defense ไปที่บอสตัวใหญ่แล้วค่อยๆปลดโล่เขานะครับ ปิดช่วยไปก่อนนะ เพราะเราจะเก็บช่วยไว้แปะบอสตัวใหญ่นะครับไว้แปะGP02 นะ เอาปิดช่วยแล้วยิงไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ติด buff ลด debuff ลด defense แล้วนะข้างบนนะ ต่อไปวิ่งนะครับ เข้ามายิงนะครับ buff damage ด้วยนะ ผมใช้เอมี่ buff damage ยิงไปที่บอสนะครับ ก็สังเกตนะครับ ตัวที่มันจะมา support defense คือตัวข้างล่างนะ เราดูว่าขาด buff debuff อะไรนะ อันนี้คือขาด debuff ลด defense แล้วก็ beam ใช่ไหมวิ่งแล้วยิงแปะ beam แล้วเนาะ special เรามีแล้วก็ปิดไปเลยครับ special เรามีแล้วปิดไปเลยครับ แล้วก็ ตีไปเลยครับ ตีไปครับ จากนั้นนะแปะติดแล้วนะเอา Easy 8เดินเข้ามา buff เดินนะไม่งั้นเดินเข้ามาไม่ถึงนะ buff เดินเดินเข้ามาครับแล้วก็ยิงไปที่บอสครับค่อยๆปลดโล่ไปครับปิดช่วยให้หมดนะครับ ปิดช่วยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ยิงไปครับ ไอตัว support เนี่ยใครมีแบบ buff เดินคู่ buff เพิ่ม damage นี่จะดีเลยแต่ผมรู้สึกว่าจะยังไม่มีนะตอนนี้พวก SSR น่าจะยังไม่มีเลยนะครับ ต่อไปครับเซต้าเราเข้ามานะครับ ตีดูมข้างล่างนะตีดูมตัวข้างล่างก่อนนะครับตรงนี้นะใช้ wing ไปด้วยได้นะใช้ wing ไปเลยครับเพราะยังไงนะครับ support attack นะครับมันก็จะใช้ได้3ครั้งอยู่แล้วปิด aerial ไปนะครับแล้วก็ภาวนาให้เอมี่เขายิงโดนนะ ขอให้เขายิงโดนก็พอครับนะยิงโดนแล้วนะครับโอเคตายชัวร์นะแบบนี้นะ ต่อไปครับบอสตรงกลางนะครับเราก็ตีไปตามปกตินะตีอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับคือมันจะเจ็บนะครับ เราจะเจ็บนะครับแต่พอเราแปะ debuff ครบเนี่ยเขาจะตายนะก่อนอื่นนะครับเราเลือก skill ก่อนนะครับECA นะครับก็ยิงไปครับบาราดยิง EX ไปนะครับ ส่วนตรงเนี้ยผมจะใช้สลับกันนะสาเหตุเพราะว่าอะไรสาเหตุเพราะ ECA นะครับมี beam นะเป็นประเภท beam นะ ผมจะสลับนะครับเอาแอเรียลเนี่ยแปะ beam นะครับแล้วเอา เซต้า3เนี่ยแปะ ลด defense นะครับมันจะสลับกันนะครับก็แปะไปเลยครับ เอาภาวนายิงให้โดนทุกตัวนะแปะลด defense แปะ beam ครับแล้วก็ ECA ก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ60,000นะเห็นไหม60,000ครับแล้วก็เซต้าครับตีไปครับ ตายแล้ว240,000ทางนี้ก็คือจบแล้วนะเราเคลียร์ GP02 ได้แล้วครับต่อมาทางนี้นะครับ ฟรีดอมก่อนละกันนะครับ ยิง map ไปครับเพื่อแปะลด defense นะยิง map ไปก่อนครับ ยิง map ไป1ครั้งครับ เสร็จแล้วนะเราเอา Perfect Strike ครับขึ้นมาครับแล้วก็ ยิงแปะ beam นะครับไปที่ดูมนะจริงๆเราจะ buff โล่ไปด้วยก็ได้นะคือ buff โล่ก็ดีนะ buff ไปเลยก็ได้ครับแต่สเวเราต้องเก็บ10แต้มไว้ buff สเวนะครับ ก็ยิงไปครับเก็บของฟรีดอมไว้ครับใช้ Full Burst Mode นะยิงไปเลยครับคือไอ้แบบนี้มันต้องเป๊ะนะครับไม่งั้นรีหลายครั้งแน่นอนนะใครที่แบบตัวคล้ายๆผมนี่รีหลายครั้งรียับแน่นอนนะทีนี้ฟรีดอมก็มาข้างบนนะครับกด buff หลบนะผมจะยิงไปที่กูฟนะครับ ยิงไปเลยครับที่กูฟนะเพื่อตัดเลือดนะครับแล้วก็ตัด support attack นะ ยิงไปครับทีหนึ่ง ต่อมานะครับสไตล์ฟรีดอมนะครับ0ดาวนะ <laughs> ผม0ดาวนะครับ ก็นั่นแหละครับ ยิงไปเลยครับ ทีนี้เราเก็บช่วยของฟรีดอมไว้นะครับแล้วใช้ของฟรีดอม <laughs> เก็บช่วยของฟรีดอมตัว UR นะครับแล้วใช้ช่วยของฟรีดอมตัว SR แทนนะครับโอเค สับสนนะครับ ยิงไปเลยมันต้องเปนิดหนึ่งนะไม่งั้นรีหลายรอบแน่เลยผมก็รีรอบที่3แล้วนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะฟรีดอมนะครับตัว UR นะครับ ไซฟรีดอมนะยิงไปที่กูฟนะครับยิงไปเลยครับ trade เลือดไปเลยนะหรือจริงๆเราจะ buff หลบก็ได้นะครับ buff หลบก็ได้นะคือยังไงเขาตายแน่นอนนะเพราะว่าตัวป้องกันผมเนี่ย มันไม่มีตัวไหนกันได้2ทีเลยนะ ก็คือยิงไปเลยแล้วกันนะ buff หลบยิงไปเลยแล้วกันนะ0 ดาวไม่มี buff ยานนะ AI ด่านนี้มันจะมาตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดเสมอนะครับก็ ดูจากนี้แล้ว Freedom UR ไซ Freedom ผมไม่มีมันไม่มี buff ยานนะก็น่าจะบางที่สุดนั่นแหละครับ นี่แล้วก็มาดูครับปุ๊บเขามาตีใครเนี่ยตีไซ Freedom แล้วนะครับ แล้วก็แปะครับ แปะ beam ไปก่อนนะครับแล้วก็ยิงนะสังเกตนะเขาจะไม่ตายนะแต่ถ้าหลังจากที่ Freedom เราแปะ beam ไปแล้วเขาจะตายนะครับ มาดูกันครับ เก็บ support defense ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใช้นะครับ ทางขวาเนี่ยโคตรจะพึ่งดวงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงพึ่งดวงนะครับ ก็ยิงไปครับนี่ก็หลบได้ไหมหลบไม่ได้ครับตายเรียบร้อยครับเขาก็จะมาตีวิงต่อครับ ตี18เนี่ยก็ยิง barrage EX ไปตามปกติตัดเลือดได้มากที่สุดนะครับ แล้วยิงไปครับ ยิงได้ก็ยิงไปก่อนครับ ทีนี้ดู เนี่ยมันมากลับมาซ้ายอีกแล้วนะจะกลับไปกลับมาทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะทีนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเราไม่ป้องกันไซฟรีดอมเราตายนะครับก็ เอา Perfect Strike มากันก่อนนะตัวที่ถึกรองลงมาคือ Perfect Strike นะครับเอามากันก่อนนะแล้วเก็บ Red Flame ไว้นะครับ ก็ยิงไปตามปกติครับ เปี้ยงครับ 70,000 นะครับ มาแล้วครับดูมครับมาตีซากุแล้วเอ้ยมาตี E18 แล้วนะครับต่อไปก็จะตีใครครับตีวิงนะครับวิงก็แปะ beam ไปครับปกติ แปะ beam ใส่ดูมนะเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับ กรุ๊ปนะครับจะมาตี Red Flame เราก็ไม่ต้องช่วยครับปิดช่วยแล้วกันนะปิดไปเลยครับปล่อยตายไปเลยนะเพราะว่าเรายังเหลือเขายังเหลือซากุแดงอีกนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นลำบากนะครับ อาจจะขึ้นมาตี Perfect Strike แล้วก็ปล่อย Perfect Strike แล้วเจ็บไปเลยครับแปะ beam เข้าไปครับ มาครับวิงก็ defense ไปไม่ตายนะวิงยังไม่ตายนะครับ ทีนี้มันก็จะมาตีเห็นไหมครับเราต้องเก็บ Red Flame ไว้นะไม่งั้นเล่นลำบากครับเรียบร้อยนะ ทางนี้น่าจะหมดแล้วนะเกือบตายครับ Red Flame นะ buff ยาน UR นะ3ดาวเวล90นะครับยังเกือบตายเลยครับ ต่อมาทางนี้นะครับ เราจะเล่นทางไหนเอาทางซ้ายก่อนแล้วกันนะทางซ้ายนี่ง่ายกว่านะครับ ให้เรานะครับยิง Freedom ไปก่อน1นัดนะ ยิง Freedom ตัว SR ไปก่อนนะครับ1นัดนะครับ ยิงกรุ๊ปตัวข้างล่างนะครับ อย่าพึ่งนะครับลืมครับ ศาสตร์ลด defense map ไปก่อนนะแบบนี้นะศาสตร์ map ไปก่อนนะลด defense นะผมลืมเกือบลืมครับ ถ้าเราค่อยเอา Freedom ยิงนะครับ ยิงไปเลยยืนที่เดิมนั่นแหละครับแล้วก็ยิงครับ มันก็จะแรงขึ้นแล้วนะครับแรงขึ้นทันตาเห็นเลยครับพอเราแปะลด defense ไปนะ ก็ยิงไปเลยครับปิดช่วยของ Freedom UR ไปก่อนนะเพราะว่า damage ของ Freedom SR เราเนี่ยเป็น special นะแปะไปก็เท่านั้นนะ ต่อไปครับ Perfect Strike ครับก็ยิงไปเลยครับ แล้วก็ใช้ ของ Freedom SR นะปิดของ Freedom UR ไปเหมือนเดิมนะนี่ครับ เรียบร้อยนะ ต่อไปครับก็เอา Perfect Strike ขึ้นมานะ buff หลบนะครับ แล้วก็ยิงไปที่ชาซากุครับแล้วก็ใช้ช่วยของ Freedom SR ด้วยนะ ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่กังวลหรอกครับจะกังวลทางขวานะเพราะทางขวาเนี่ยต้องใช้ดวงนะทางขวานี่ใช้ดวงเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ เลดเฟรมทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปั๊มเลือดให้เพื่อนนะครับปั๊มเลือดแล้วก็ปั๊มเลือดให้ตัวเองนะครับปั๊มเลือดตัวเองครับแล้วก็ยืนรอไปครับ ต่อมาทางนี้นะครับ เราจะต้องตีผมจะตีตัวข้างล่างให้ตายก่อนนะ ก็ทำอย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมจะเอา เซต้านะครับตีตัวข้างล่างก่อนนะครับ ตีตัวข้างล่างอย่างนี้นะครับ แปะแค่ beam ไปน่าจะตายหรือเปล่าครับอ่ะ แปะแค่ beam ของวิงไปนะครับคือมันจะเหลือปิ่มๆหนึ่งครับถ้าวิงเรายิงโดนนะครับคือตายนะครับอ่ะ ถ้าวิงเรายิงโดนคือตายนะครับ มาครับ ถ้าวิงเรายิงโดนคือตายนะครับ ขอให้วิงเรายิงโดนก็พอครับอย่าหลบก็พอครับ โดนนะครับ คือเนี่ยถ้าเป็นนักบิด SSR เนี่ย เราก็ต้องแบบอันนี้นิดนึงนะ ต่อไปครับผมจะฆ่าดูมก่อนนะครับ ก็ตีไปเลยครับเขาจะ defense นะครับแล้วก็แก้ด้วยการแปะ ลด defense ไปครับก็แปะไปเลยครับหนึ่งตีไปเลยครับหนึ่งทีนะ เรียบร้อยครับตายไปแล้วนะ ต่อไปนะผมจะเอาเซต้า3มานี่นะครับแล้วก็แปะลด defense นะสักตัวหนึ่งตัวเขาสักตัวหนึ่งเอาตัวที่คิดว่าแปะแล้วตายอ่ะผมจะแปะตัวข้างบนแล้วกันนะให้เซต้ารอสวนใน turn ต่อไปนะครับตายหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยแปะไปแล้วแล้วก็วิ่งนะครับผมจะแปะ beam นะครับ ผมจะแปะ beam ตัวทางซ้ายนะครับคือพีชีพครับแปะ beam ตัวทางซ้ายนะเผื่อเซต้าเราสวนทีเดียวตายนะครับเผื่อไว้นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับเซต้าเรานะครับ ก็จบ turn แล้วครับ ทีนี้เขาจะมาตีเซต้าแล้วนี่ครับตีเวฟไรเดอร์สวนไปครับหนึ่งทีนะ เปี้ยงครับ ตายแล้วนะครับทีนี้เขาจะมาตีเราให้เรา defense ไปก่อนนะเราต้อง defense 2ทีนะจริงๆเราสวนตายได้นะ ไม่ตายครับ ไม่ตายครับก็ defense ไปก่อนนะเราต้อง defense 2ทีหลบได้ครับโอเคครับ ทีนี้กูดูมันก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับก็มาตี Freedom เรานะ Freedom UR เรานะ แล้วก็ใช้Perfect Strike ก่อนนะครับ เขาเหลือ2ตัวแล้วนะหลบได้ครับ เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมครับมันจะเหลือปิ่มๆนะครับแต่จริงๆตีสวนได้นะก็ตีไปเลยครับขอแค่ไม่ critical พอนะ ตีไปเลยครับเรียบร้อยนะผ่านชัวร์ถ้าแบบนี้คือผ่านแล้วนะครับต่อมานะครับนี่เห็นไหม กันได้เลือกได้เลยเราอยากเอาให้กันนะครับแต่คือผมเอาเลดเฟรมกันแล้วกันนะครับนี่สบายๆแล้วครับคือผ่านชัวร์นะครับ อ่ะ ต่อไปนะ ก็จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรแล้วเหรอครับ ทางข้างล่างนะครับเราก็เซต้าเนี่ยเหลือยิงเหลือตีได้อีก ทีเดียวนะครับ เราฮิวให้เซต้าก่อนนะครับ
無駄なのよ。見苦しい真似はよしてほしいわ。
เอาเซต้า3มานะครับแล้วก็แปะ ลด defense ตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ แปะไปก่อนนะครับลด defense นะครับ อ่ะ แล้วก็เอาเซต้าครับ buff cri นะครับ ตีตัวข้างล่างครับ อ่ะ สังเกตนะคือ EN เราเนี่ยจะไม่พอแล้วนะครับ ผมจะตีตัวข้างล่างก่อนนะครับคือเราคำนวณ EN เราดีๆนะครับผมใช้ไป19นะครับ EN เราใช้ไป19นะครับก็ตัวนี้มันต้องใช้ เฮีย EX ไม่พอนะครับ EX ไม่พอยิง EX นะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับแปะลด defense ไปครับอาจจะตายครับ ตายครับ super critical นะ ต่อไปเซต้าก็มานี่นะครับคือเราตี Wave Rider ไม่ได้แล้วนะ เนี่ยเราตี Wave Rider ไม่ได้แล้วนะครับก็ทำใจครับ ตีไปครับเผื่อ critical มันออกครับ อ่ะยังไม่ตายอีกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับไอ้เดี๋ยวเซต้า P3 เราสวน turn หน้าก็ตายแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับทางนี้นะครับแล้วก็เอาฟรีดอมนะครับตัว SR ยิงไปก่อน1นัดนะครับ สบายๆครับยิงไปเลยครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมขนาดตัวผมว่าตัวผมโอเคนะครับยังหืดขึ้นคอเลยนะครับแล้วก็เอา Perfect Strike ครับมายิงปิดนะ อ่ะยิงไปเลยครับเดี๋ยวยิงไม่โดนนะครับใช้ให้หมดไปเลยครับเดี๋ยวยิงไม่โดนนะครับ เรียบร้อยครับอ่ะ หมดแล้วนะ ก็นี่อ้าวปิดได้เลยครับเอา Perfect Strike ลงมาปิดครับเรียบร้อยครับ ก็ใครมีตัวประมาณผมนะเล่นตามได้เลยนะครับคืออันนี้คือผมพยายามหาวิธีที่ว่ามันใช้ตัวน้อยที่สุดแล้วนะยังต้องใช้ขนาดนี้เลยนะก็ คือจริงๆผมก็อยากจะทำให้มันเล่นสบายแหละแต่ว่าคือตัวผมมีเท่านี้นะแล้วผมผ่านได้ดูตัวเท่านี้นะก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่นะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม